สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมไกด์จ๊อบจาก Zonesanook Channel นะครับ และแต่วันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่งานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับ และในวันนี้ที่มาวันนี้นะครับก็เพราะว่ามีสวนสนุกเคลื่อนที่สองเจ้าดังมาลงกันเลยทีเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นว่างานที่แล้วนะครับ ที่เราไปมางานพระสมุทรเจดีย์นะครับ TD Group ก็มานะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ เราก็จะ เดินชมฝั่งของตุ๋ย วรวุฒิตุ๋ยกระดูกเหล็กกันก่อนเลยนะครับงั้นมาชมกันเลยนะครับ อันนะครับ อันนี้ก็เล่นตัวแรกนะครับ ของทีมงานวรวุฒิตุ๋ย วรวุฒิกระดูกเหล็กนะครับ หรืออดีตขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังที่มีชื่อมากเลยนะครับ เครื่องเล่นตัวแรกที่เขานำมานะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นเรือไวกิ้งนะครับ ถึงลำไม่ใหญ่มากนะครับ แต่บอกได้เลยว่า สูงและมีความสนุกสนานไม่แพ้ตัวอื่นกันเลยนะครับ
ครับเกิดขึ้นมาเลยครับ สำหรับรอบนี้คุณพ่อไม่ไหว
อะไรครับสำหรับเครื่องเล่นตัวที่2นะครับ ก็เป็นเครื่องเล่น Music Express นะครับ ของทีมงานตุ๋ย วรวุฒิกระดูกเหล็กนะครับ Worawut Land นะครับ เป็นเครื่องเล่นน้องใหม่ของทีมงานนี้กันเลยนะครับเพิ่งออกมาไม่งานและเพิ่งเจอกับผมเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ไหวหรือเปล่าเนี่ย จับไว้จับไว้อย่าไปเบียดเพื่อนเยอะรักษาระยะห่างเอาไว้ สงสารคนละข้างด้วยนะ
นะครับก็ไอเครื่องเล่นอีกตัวของในทีมงานนี้นะครับ ก็คือสไปเดอร์แมนเหินเวหานะครับ ก็คือเป็นเครื่องเล่นโมเดลปลาดึกนะครับ เป็นเครื่องเล่นที่ยอดฮิตในสวนสนุกเคลื่อนที่บ้านเราอย่างมากเลยนะครับ สำหรับทีมงาน Worawut Land นะครับหรือตุ๋ย วรวุฒิกระดูกเหล็กนะครับ ก็มีเครื่องเล่นอยู่3ตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูในอีกมองหนึ่งกันดูนะครับ แล้วก็ค่อยมองแบบว่าแบบมุมนี้นะครับ
เดี๋ยวค่อยจัดเดี๋ยวค่อยจัด ยังไม่จบเลยยังไม่จบจับไว้ก่อนแล้วก็ไปกันต่อเลยจ้า จับไว้ ไป เดี๋ยวเลย
เรามาดูบรรยากาศงานโดยรอบในมุมมองนี้กันหน่อยนะครับ อันนี้บ้านผีสิงนะครับ Haunted Castle นะครับ ที่เราเจอกันเมื่องานพระสมุทรเจดีย์คงจำกันได้นะครับ อันนี้นะครับม้ากระเตงนะครับ แล้วก็บ้านลมนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นเด็ก ๆนะครับ แล้วก็จะมีแทมโบลีนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งของ Worawut Land นะครับ ก็คือทีมงานของตุ๋ย วรวุฒิกระดูกเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นเครื่องบินนี่นะครับ ก็คือฝั่งนี้ก็จะมีทั้งเครื่องเล่นเด็กและเครื่องเล่นผู้ใหญ่แล้วก็บ้านผีสิงหลังนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า สุดนะครับ บอกเลย เอานะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ไหนๆก็มานี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไปว่าเรามาเล่นรอบนี้เราจะเล่นเครื่องเล่นของทีมงานวรวุฒิกระดูกเหล็กทั้ง3ตัวกันเลยนะครับ งั้นเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับไปครับ